American Dream Hello Mom say hello my friend.
Hello, my friends. Hello, hello.
<laughs> Thank you.
Hello, my friends.
<laughs> คุณย่าน่ารักว่าจะทำอาหารให้ทานก็มาช่วยฉันได้ วันนี้จะทำกุ้งผัดผงกะหรี่ให้คุณย่าทานค่ะ กับปอเปี๊ยะโชว์ฝีมือโชว์ฝีมือ <laughs> คุณย่า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แล้วนะคะ แต่ยังแข็งแรงค่ะ แต่ดูแลเราทุกอย่างเลย ช่วยเหลือทุกอย่าง support น่ารักใจดีค่ะ สอนแนะนำอย่างดี อ่า แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ คุณย่าหกล้ม ยังมีเจ็บไหล่นิดนึงค่ะ เราว่าจะพาไปหาหมอ แต่ก็คุณย่าก็ขับรถไปเองทุกครั้งเลยค่ะ
Okay, be careful, Mom.
ไปทำกายภาพค่ะ วันนี้มีนัด
Bye.
ขับขี่ปลอดภัยค่ะคุณย่า บ๊ายบาย <laughs>
Need to take care mom, but this time mom take care a lot. Best take care. <laughs> Wow, good driver, good driver, Mukta. Thank you, mom. Thank you, grandmom. Next time, Mukta can drive.
กินอิ่มนอนอุ่นหลับสบาย อบอุ่นหัวใจทุกครั้งค่ะ ที่กลับมาบ้านมาหาคุณย่า ไม่ใช่เฉพาะเรานะคะ ที่ปรับตัวเข้ากับ American food คุณย่าเองก็ปรับตัวเข้ากับอาหารไทยของเราเหมือนกันค่ะ น่ารักทีเดียวค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เป็นขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ เป็นแบบกระป๋องแต่เราก็ใส่กระชายเพิ่มนะคะ แล้วคุณย่าก็อ่าอบสเต็กปลาเพิ่มนะคะ ให้เราทานอร่อยมากๆเช่นกันค่ะ เข้ากันได้ดีได้ดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆ อ่ำอร่อยค่ะ ปิดท้ายกับ What you call this mom? Fruit fruit อ่า
Fruit pie.
Fruit pie โอ้ว้าว คนอื่นทานไปหมดละ เหลือแต่เรา ท้ายด้วยขนมหวาน fruit pie คุณย่ากำลังอธิบายวิธีทำใหญ่เลยนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นของแองเจล่าเพื่อนของเคลลี่น้องชายนะคะทำมาให้อร่อยมากๆค่ะ นี่ปอเปี๊ยะทอดผลงานเด่นของเราค่ะ เราก็ happy ที่ครอบครัวทุกคนชอบค่ะ
นี่
The Camellinas.
คุณย่ากับไบอัน can eat spicy <laughs> Mister Spicy Man
Mister Spicy Man, yes.
<laughs> นี่ผัดผงกะหรี่กุ้งเสร็จไปหนึ่งอย่าง แต่ไม่ใส่ cilantro หรือผักชีนะคะ เพราะว่าน้องสะใภ้ไม่ชอบทาน
จดหมายเอกสารสำคัญต่างๆ คุณย่าก็เตรียมไว้ให้ เช็คเมลทุกวันไว้ให้นะคะ แน่ คุณไบอันทำอะไรคะ หลับสบายเลยนะคะ วันนี้อบอุ่นค่ะ ช่วงนี้น้องมุกดากับคุณย่าก็นอนเป็นเพื่อนกันนะคะ ดูอบอุ่นดีมาก ซึ่งเราก็ดีใจ เพราะว่าถ้ามีอะไรน้องมุกดาจะด้วยได้ช่วยดูแลคุณย่าได้ทันค่ะ เพราะว่าคุณย่าก็เพิ่งหกล้มไปนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนต้องไปพบหมอกระดูกนะคะ แต่ก็โชคดีไม่มีอะไรหัก แล้วก็ทำกายภาพต่อนะคะ ซึ่งคุณย่าก็ดูแลตัวเองดีมาก ทำกายภาพ ทานยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ อ่า Best Mom Strong Mom มาก ๆ เลยค่ะ นี่จะเป็นทางขึ้นไปชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ชั้นสอง ซึ่งเรากะว่าเดี๋ยวมุกดาเปิดเทอมกลับมา ก็จะ อ่า มาจัดให้น้องมุกดานอนข้างบนนะคะ วัยรุ่นต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะของเรา เราชอบมากที่ว่าน้ำอุ่นก็ทันใจ มีทั้งปุ่มด้านข้าง ปุ่มด้านบนนะคะ แล้วน้ำก็แรงดีมากเลยค่ะ คุณย่าเตรียมไว้ให้ทุกอย่างค่ะ Best Mom Best Support Best Take Care ค่ะ นี่แม้กระทั่งพาเที่ยวนะคะ ขับรถให้เราตลอดไปไหนไปกันลุยกันตลอดเลยค่ะ ดีใจที่น้องมุกดาเลือกกลับมาอยู่มาเรียนที่บ้านนะคะ กับคุณย่านะคะ เนี่ยขนาดตอนเราจะกลับมาทำงานนะคะ ก็ต้องสำตอนเราอยู่ก็สำรองไว้ให้เราทานหมูเนื้อไก่เป็นตู้ฟรีซไว้แล้วนะคะ พอจะกลับนะคะ ก็แพ็คห่วงใยกลัวเราไม่มีอะไรทานนะคะ แพ็คเป็น อ่า หมูเนื้อไก่กุ้งเต็มที่เลยค่ะ ฟรีซให้เรากลับมาทานตลอดค่ะ อ๋อ จะไม่ให้เราคิดถึงได้ยังไงนะคะ เดี๋ยว we will be back ค่ะ Mom.